เพลงอดีต อดีตรักริมน้ำน่าน ตอนเจอกันเมื่องานหลวงพ่อ วัดใหญ่ เธอเคลิ้มซึมไป ให้สุดสงสาร คงช้ำอุราถึงมาคร่ำครวญไหว้กราน ให้หลวงพ่อประทานช่วยวานเมตตา เคยตักเตือนไม่ฟังซ้ำยังไม่ แล ยังทิ้งสองแคว หนีแม่พ่อมา ด้วยหลงคารมเขาชมล่อลวงแก้วตา พอเจ้าหมดน้ำยาเขาลาจากไป สูญสิ้นหมดความสาวคราวนี้แหละจึงรู้น้ำตานองร่วงพลูจะโทษใคร วอนหลวงพ่อช่วยที เรื่องนี้หรือจะช่วยไว้ เมื่อก่อนมีคนสนใจ ใหญ่จึงไม่ มอง พอไม่นานเมื่อตอนสิ้นงานวัดใหญ่ ข่าวเขาลือไป ให้สุดมนมอง ว่ามีสาวมาตายทิ้งร่างห่างหายก้นคลอง ฝากวิญญาณล่องตามน้ำนานไปแล้ว สูญสิ้นหมดความสาวคราวนี้แหละจึงรู้ น้ำตานองร่วงพลูจะโทษใคร วอนหลวงพ่อช่วยที เรื่องนี้หรือจะช่วยไว้ เมื่อก่อนมีคนสนใจ ใหญ่จึงไม่ มอง พอไม่นานเมื่อตอนสิ้นงานวัดใหญ่ ข่าวเขาลือไป ให้สุดมนมอง ว่ามีสาวมาตายทิ้งร่างห่างหายก้นคลอง ฝากวิญญาณล่องตามน้ำนานไปแล้ว อดีตรักริมน้ำน่าน ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ